สวัสดี everybody FC AOVER Channel ทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วกับ AOVER Channel นะครับ วันนี้โอมีเมนูพิเศษอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ดู เป็นเมนูที่ครั้งแรกอีกแล้วครับ ที่โอ ลองทาน นะครับ อาจจะไม่แปลกสำหรับใคร แต่อาจจะเป็นน้องใหม่สำหรับโอ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือเมนูอะไร ตาดา
Wow.
นี่ครับ แมงดาทะเล เอ้ย ไม่ใช่ แมงดานา นะครับ แต่ เป็นแมงดาตัวเมีย นะครับ ทุกคนเคยกินน้ำพริกแมงดา อาจจะเคยลองกินกันอยู่แล้วนะครับ อันนั้นเป็นแมงดาตัวผู้นะครับ ที่เขาเอามาตำน้ำพริก แต่ ที่โอเอามาทานให้ผู้ชมได้ดูเนี่ย เป็นแมงดาตัวเมียครับ ตัวเมีย ซึ่งมันจะมีไข่ ทุกคนดู นี่คือไข่มันนะ นี่คือไข่มัน ฮะ นะครับ ไข่มัน นะครับ มันก็ มันนะ อร่อย น่าจะอร่อยแหละ คิดว่า เดี๋ยวลองมา ทานให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้โอมี ด้วยกัน2น้ำจิ้มนะครับ ก็จะเป็น ง่ายๆเลยครับ ซอส กับพริกไทย นะครับ แล้วก็ซีฟู้ดลองมาดู2อย่างนะครับ ทุกคนคงเคย มีคนเขาเรียก อาจจะ เคยลองทานกับ แมลงทอดมาแล้ว น่าจะคล้ายๆกัน ลองดูครับ เดี๋ยวลองมาทานดู นี่ หักมาเลย เดี๋ยวลองกับ ที่เราเคยกินกับแมลงก่อนนะ ที่โอเคยลองกินแมลงดูนะ ดูก่อน ก็คือน้ำจิ้ม พริกไทยกับซอสนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน มันมีรสชาติมันๆหนึบๆ แทบจะไม่มีกลิ่นแมงดาเลย มีนิดหน่อย หรือว่าเพราะมันอาจจะเป็น แมงดาไข่ มันเลยอาจจะไม่มีกลิ่น นะครับ ในส่วนของตัวผู้เนี่ย อย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือ เอามาทำน้ำพริก นี่หน้าตามเป็นงี้ หน้าตาเป็นงี้ นะครับ <coughs> เดี๋ยวลองมากินตัวกัน อันนี้ก็จะเป็น ภายในห้องเครื่องของมัน นะครับ ภายในห้องเครื่องของมัน ก็จะมันเนื้อมีเนื้อนะมันมีเนื้อ อร่อยไปอีกแบบครับ นี่อาตามเป็นอย่างนี้ เหมือนในตัว คุณผู้ชมเคยดูอันนี้ไหม เป็นพวก ไอ้มดแดงอ่ะ มันมีเขาด้วยนะดู เห็นไหม ผามปาม อร่อยไปอีกแบบนะครับเป็น เมนูแปลกใหม่อีกแล้ว ที่โอลองกิน นะครับ เคยเห็นมาหลาย คนละมากินให้ดู นี่คุณผู้ชมโอ้โหไข่เต็มท้องเลย ไข่เป็นงี้ครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ทีนี้เราลองน้ำจิ้มซีฟู้ด ปั๊บปั๊บ จุ่มเลย จัดว่า อร่อยครับผ่านครับ เมนูนี้ เป็นเมนูแปลกใหม่ที่ผ่าน ให้ คุณผู้ชมไปหาลองทานดู นะครับ อร่อยไปอีกแบบนะ นี่ห้องเครื่องมันก็จะมีเนื้อมันเห็นไหม โฟกัสหรือเปล่า นี่เนื้อมันนะ อร่อยดีครับ ขั้นตอนทางการทำก็ไม่ยาก เราได้แมงดามา ล้างให้สะอาด มีสองแบบ ก็คือ เอาไปนึ่ง เนี่ยมันก็จะได้ฟิล นุ่มๆหน่อย นะครับนุ่มๆหน่อยแต่ของโอเนี่ยเอาแบบทอด มามันก็จะดูแห้งๆนะครับอันนี้แบบทอด เดี๋ยวไว้ข้างหน้าถ้ามีโอกาสทำให้ดู เดี๋ยวจะ มาแสดงวิธีทำให้ดูนะครับวันนี้มากินให้ดูก่อนนะครับว่า มันกินได้ มันจะแห้งๆหน่อย ในตัวมันก็ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยตัวผู้มันก็คือเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันแค่มันไม่มีไข่แต่ว่าตัวเมียมันมีไข่แค่นั้นเอง ผู้ชมดูดิไข่มัน อันนี้เอามาทอดมาแล้ว ใส่เกลือมา มันก็เลย ดูแห้งหน่อย นะครับ อร่อยดีครับ แปลกแหวกแนวไปอีกแบบนะ มันจะมันๆหนึบๆนะครับ อร่อยครับ จัดว่าผ่าน สำหรับเมนูนี้ นะฮะ อาทิตย์แล้วไม่ได้ลงคลิป เพิ่งมาลงอาทิตย์นี้ พอดีอาทิตย์ที่แล้วฝนมันตก นะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้ออกไปหาวัตถุดิบด้วย ไม่ได้ออกไปหาวัตถุดิบ มาทำอะไรให้ผู้ชมได้ดู นะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับ ช่องน้องใหม่ AOVER Channel นะครับ ก็ลงมา ได้หลายคลิปแล้ว 7-8 คลิปแล้ว ฝากไว้ด้วยฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะ อยากให้ลองทานอะไร ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป นะครับ เดี๋ยวรออีกสักตัวแล้วกันนะสักตัว ให้คุณผู้ชมได้ดู นะครับ โอ้ตัวนี้ไข่แน่นเปี้ย คุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหม เห็นไหมตัวมันจะประมาณนี้เห็นไหม โอ้ไข่เยอะจริงๆ โอ้โหสุดยอด ซีฟู้ดด้วยแล้วกัน มันครับ มัน อร่อย นะครับ อร่อยจริง มันอร่อยตรงมันนี่แหละ มันเป็นไข่ อ่ะมาตัวสุดท้ายแล้ว กับบรรยากาศ สวนหลังบ้าน อีกเช่นเคยครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปทานก่อน นะครับ กับ ตากล้อง ฝากไว้ด้วยขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับ AOVER Channel นะครับคลิปนี้โอต้องลาไปก่อน คลิปหน้ามีอะไรมาให้ดู เร็วๆนี้แน่นอน สวัสดีครับ